นาดนาดน้ำหอมหมดขวด
นิ่มนวลครับโอ้อาการนิ่มดีครับ สังเกตจากรอบนะฮะรอบจะยังไม่ค่อยแรงสักเท่าไหร่นะฮะเนื่องจากยังไฟแรกอยู่นะครับ PT 600มาแล้วครับไปเดิน2นะครับ สวยงาม ตัวหอก็น่าจะเบาพอสมควรนะฮะดูจากลักษณะการใช้ลอกการบินนะฮะลักษณะ มอเตอร์ standard ด้วยนะฮะเป็นของอะไรนะครับตัวนี้ เป็นฮอที่เบาพอสมควรครับตัวนี้ โอ้โห หนึบดีครับดูครับลักษณะหนึบ โอเค จากที่พัทยาครับ PT 600กล่อง JDS ครับสีแดงด้วยตัวนี้ปั๊มเลย Servo RJX